ในโลกนี้ทุกอย่างตายได้สองครั้ง ครั้งแรกตอนตาย และครั้งที่สองตอนที่ถูกลืม วิดีโอนี้คือความพยายามของผมที่จะทำให้สิ่งที่ผมรักตายเพียงแค่ครั้งเดียว ผมเสียน้องไปทีนึงแล้ว ผมไม่อยากให้มันมีครั้งที่สอง เมื่อประมาณ3เดือนที่แล้ว มีลูกแมวดำตัวหนึ่งมุดเข้ามาในบ้านผม คาดว่ามุดเข้ามาผ่านช่องเล็กๆระหว่างกำแพงรั้วบ้านกับประตูเกตหน้าบ้านแบบเลื่อน หลังน้องเข้ามา สักพักพ่อก็ไปเจอ วันแรกๆที่น้องเข้ามา น้องเหมียวดังถี่มาก ส่งเสียงทั้งวันทั้งคืน เดาว่ากำลังพยายามร้องหาแม่อยู่ พ่อก็เห็นใจเลยเอาอาหารเอาน้ำไปวางให้ ตอนแรกๆน้องก็ไม่กิน แต่สักพักก็เริ่มกินสิ่งที่พ่อเอาไปให้ หลังกินน้องก็ดูท่าทีไม่อยากออกแล้ว พ่อเปิดประตูให้ก็ไม่ออก สุดท้ายพวกเราเลยตัดสินใจรับน้องมาเลี้ยง ตั้งชื่อน้องว่าหลง เพราะว่าน้องหลงมาเจอพวกเรา เหมือนเป็นการเลือกพวกเรา น้องหลงให้ความสดใสกับบ้านเยอะเลย ทำให้บ้านมีอะไรเกิดขึ้นมากขึ้น ทุกคนในบ้านต้อนรับน้อง อยากให้น้องมีความสุข แรกๆน้องก็ยังไม่ค่อยชินกับบ้านใหม่ คือพวกเราเลี้ยงน้องไว้ตรงครัวหลังบ้านครับ ให้แม่บ้านเลี้ยงเป็นหลัก แต่ก็ให้น้องเข้ามาวิ่งเล่นในบ้านบ้าง ผมจำได้เลยว่าช่วงแรกๆน้องลังเลไม่ค่อยกล้าเดินเข้ามาในบ้านแบบลึกๆ พยายามเอาตัวเองอุดซ่อนข้างประตูแทน ทุกๆวันตอนเช้าผมจะเดินไปหาน้องหลงหลังบ้าน กระพริบตาแบบช้าๆให้น้อง เพราะว่าผมอ่านมาว่ามันเป็นสัญญาณเชิงบวกสำหรับแมว เหมือนเป็นการแสดงความเชื่อมั่นและความรัก ผมรักน้องมาก อยากให้น้องมีบ้านที่ดีและมีความสุข ไหนๆน้องก็อุตส่าห์โชคดีบังเอิญเจอบ้านที่ต้อนรับ ระหว่างอยู่กับพวกเรา น้องตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย กินดี ปลอดภัย ชินกับบ้านใหม่มากขึ้นด้วย จากลังเลไม่ค่อยกล้าเข้าบ้าน กลายเป็นกล้าเดินขึ้นบันไดไปบนชั้น3ได้ รู้จักบ้านดีพอที่จะสามารถเดินอ้อมประตูหลังบ้านไปประตูหน้าบ้านได้ตอนต้องการหาคน คนที่เล่นกับน้องบ่อยมากคือคุณพ่อ มีเล่นทั่วๆไปกับกระดิกของเล่นเบ็ดตกปลาที่มีปลาเล็กๆติดอยู่ตรงปลาย3ตัวให้น้องกระโดดจับ น้องสนิทกับพ่อมาก พ่ออุ้มน้องทุกวันเลย ทุกๆวันพ่อจะเอาอาหารเสริมแบบเลียให้น้องกิน ตอนน้องเห็นพ่อหยิบมานี่ชอบเหมียวใส่พ่อแบบไม่หยุด ดูท่าทางน้องชอบมาก ตามประสาการเล่นกับแมว พ่อก็มีโดนข่วนบ้าง คือผมก็รู้แหละว่าน้องไม่ได้ตั้งใจทำร้ายหรอก แค่อยากเล่นเฉยๆ แต่ว่าน้องไม่รู้ว่าสิ่งที่น้องทำกับมนุษย์มันเจ็บ ส่วนตัวผมก็รักน้องมากเหมือนกัน แต่ว่าไม่ค่อยได้ไปเล่นด้วย เพราะว่าผมเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ ทำให้กลัวความสกปรกเป็นพิเศษ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมไม่เคยมีช่วงเวลาดีๆกับน้องเลย ผมจำได้ว่าเคยมีวันหนึ่งที่มีแค่ผมกับแม่บ้านอยู่บ้าน แม่บ้านก็ปล่อยน้องให้เข้ามาเดินเล่น ผมก็เดินตามเพราะกลัวน้องทำอะไรเสียหาย วันนั้นผมถ่ายภาพน้องไว้เยอะเลย เพราะว่าอยากเก็บไว้เป็นความทรงจำตอนที่น้องยังเด็กๆอยู่ พวกเรามารู้ทีหลังว่าน้องอายุแค่เดือนเดียวเองตอนเจอ วันนั้นน้องผจญภัยไปทั่วห้องนั่งเล่นเลย ผมชอบมากตอนที่น้องอยากรู้อยากเห็น น่ารักดี น่าเอ็นดู ผมรักน้องมาก เลยจำได้แม้แต่ดีเทลเล็กๆ เช่น ก่อนแม่บ้านจะยุติการผจญภัยเล็กๆของน้อง โดยการอุ้มเขากลับไป แม่บ้านมีลูบหัวน้อง2ทีด้วย หรือก่อนหน้านั้นนิดนึงที่น้องวิ่งเข้ามาลูบนิ้วเท้าซ้ายของผม ด้วยอุ้งเท้าขวาของเขา สำหรับผมความทรงจำทั้งหมดมีค่า แม้กระทั่งสิ่งเล็กๆเหล่านี้ เคยมีด้วยตอนที่ผมตามน้องไปชั้น2 เพราะว่าอยากพาน้องลงไป ตอนนั้นจำได้ว่าผมมีโอกาสได้ลูบหลังกับลูบหัวน้องเป็นครั้งแรกด้วย ตลกคือสุดท้ายแม่บ้านก็เป็นคนที่อุ้มน้องไปไว้หลังบ้านอยู่ดี ถือว่าผมไม่สำเร็จในภารกิจ แต่อย่างน้อยผมก็ได้จับน้องเป็นครั้งแรก ถือเป็นการพยายามต่อสู้กับโลกย้ำคิดย้ำทำ เพราะว่าผมอยากทำอะไรกับน้องบ้าง ลึกๆผมก็คิดบ่อยๆนะว่าอยากได้ลองอุ้มน้องบ้าง อยากรู้ว่าน้องรู้สึกยังไง จำได้ว่าพ่อเคยบอกว่าน้องโตแน่นขึ้นเยอะเลย หนักขึ้นด้วย เวลาตลกๆกับน้องก็มีบ้างเหมือนกัน เช่นตอนที่น้องมาหิวข้าวตอนเช้า ตอนนั้นแม่บ้านมาคุยกับผมในห้องนั่งเล่น ชี้ไปทางน้องที่กำลังนั่งอยู่ฝั่งนอกของประตูหน้าบ้าน พอแม่บ้านเดินกลับไปหลังบ้าน ปรากฏว่าน้องอ้อมไปถึงประตูหลังบ้านแล้ว เร็วมากเลย ทำแม่บ้านตกใจนิดนึงด้วย ด้วยความที่น้องเป็นแมว บางทีน้องก็พยายามปีนสิ่งที่พวกเราไม่อยากให้ปีนบ้าง มีตอนหนึ่งพ่อไม่ให้ปีนขาโต๊ะ น้องก็เลยทำท่านอนตรงนั้นเลย ไม่รู้ว่าหลับจริงหรือเปล่า แต่ว่าตลกดี เหมือนน้องแกล้งนอนประชดอะ อีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่น้องพยายามปีนมุ้งหน้าต่าง น้องดื้อจะเอาแต่จะปีนให้ได้ จนพ่อต้องเอาไม้ทรงกลวยที่ทำมาจากกระดาษแข็งมาตีก้นเบาๆ ให้ไม้มันทำเสียงเฉยๆ สุดท้ายน้องเหมือนงอนเลย เดินออกไปลอดใต้ชั้นที่อยู่แถวนั้น เหมือนจ่อยเพราะว่าโดนป๊าตี น้องผมว่าได้มีชีวิตที่ดีมากๆ ได้กินอิ่มทุกวัน ปลอดภัย มีคนเล่นด้วย พ่อพาไปฉีดวัคซีนตามจำเป็น น้อง happy ผมก็ happy ผมอยากให้น้องได้แก่กับพวกเรา เพราะว่าน้องอุตส่าห์โชคดีมาเจอกับบ้านที่ดีพร้อมดูแล น้องทำให้บ้านน่าสนใจมากขึ้นด้วย น้องชอบดุกดิกไปมา ไล่หางตัวเองบ่อยจนพ่อเคยล้อว่าเป็นส่วนเกินมาหรอ วันที่ 24 กรกฎาคมเป็นวันที่ตอนแรกๆเหมือนวันอื่นๆสำหรับผม ตอนนั้นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นแถวๆ 10 นาที จำได้ว่าผมกำลังจะสลับเปลี่ยนคีย์บอร์ดกับเมาส์ไปเป็นชุดที่เพิ่งได้มา ในเวลาเดียวกันน้องหลงก็กำลังกินน้ำตรงบ่อปลาหน้าบ้านอยู่ พ่อก็นั่งกับน้องอยู่บนเก้าอี้ ผมเดินออกมาจากห้องตัวเองตั้งใจไปเอามีดตัดเทปกล่อง ส่วนพ่อในเวลาเดียวกันก็เดินออกมาจากน้องเพื่อไปทำอะไรแป๊บหนึ่ง ทั้งคู่ไม่ได้เอะใจเลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ในโมเมนต์นั่นแหละ พ่อได้ยินเสียงอะไรตกน้ำเลยรีบวิ่งไปหา ปรากฏว่าเจองูตัวใหญ่มัดหลงจมน้ำอยู่ พ่อก็รีบตะโกนไปหาไม้มา ผมรู้จักเพียงแค่อันกระดาษแข็ง เลยไปหยิบอันนั้นมาก่อน ระหว่างที่แม่ไปหยิบอันที่ใหญ่กว่าที่ทำมาจากไม้จากหลังบ้าน หลังได้ไม้ใหญ่ พ่อก็รีบตีงูสุดชีวิต พยายามช่วยหลงให้ได้ แต่สุดท้ายพ่อก็หยุดตี เพราะคิดว่ามันสายไปแล้ว หัวใจผมตื่นตระหนกมากเลยตอนนั้น ควบคู่ไปกับความไม่อยากเชื่อสถานการณ์ แต่จู่ๆขาหลังของหลงก็กระดิกขึ้นทีหนึ่ง ผมก็รีบตะโกนว่ายังอยู่ พ่อก็รีบตีต่อจนสุดท้ายพ่อตัดสินใจดึงหางงูออกมาจากบ่อด้วยมือเปล่า อันตรายมาก แต่ก็ทำเพื่อน้อง พ่อตีงูจนมันเลื้อยหนีลงไปในรูที่ออกมา สุดท้ายร่างน้องนอนนิ่งสนิทอยู่บนหญ้า ไม่ขยับแล้ว ผมบอกให้รีบพาไปโรงพยาบาล พยายามหวังว่าจะยังช่วยน้องทันอยู่ แต่พ่อก็บอกว่าไม่ทันแล้ว ผมเดินไปหาน้อง คุกเข่าลงยื่นมือขวาไปจับน้อง น้องยังตัวอุ่นอยู่เลย ตาก็ยังเปิด แต่ลึกๆน้องไม่อยู่กับพวกเราแล้ว ผมใช้เวลากระซิบบอกน้องหลายอย่าง บอกว่าขอโทษที่ช่วยน้องไม่ทัน บอกว่าไว้เจอกันนะครับ บอกไปหลายอย่างเลยเพื่ออำลาน้อง ก่อนพ่อนำร่างน้องไปฝังในสวนอีกฝั่ง พร้อมโปรยดอกไม้ขาวเล็กๆบนหลุมศพ ช่วงเวลานี้คือหนึ่งในช่วงเวลาที่เศร้าที่สุดในชีวิตผม จำได้เลยว่าวันนั้นร้องไห้หนักมากและตัวอ่อนทั้งตัวทั้งวันเลย ซึ่งผมไม่เคยเป็นมาก่อน เหตุการณ์นี้เป็นการสูญเสียครั้งแรกของผม อาจจะเรียกได้ว่าถือว่าโชคดีที่อยู่มาได้จนถึง 24 ก่อนจะต้องเจออะไรแบบนี้เป็นครั้งแรก คืนนั้นผมรู้สึกโดดเดี่ยวมาก ตั้งนานกว่าจะหลับได้ คือปกติผมก็ไม่ได้ให้น้องมานอนด้วยหรอก แต่ก็รู้สึกเหมือนว่าต้องอยู่คนเดียวอยู่ดี เหมือนต้องฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปด้วยตัวเอง ผมแค่อยากให้น้องได้มีความสุขกับบ้านใหม่ ได้มีโอกาสได้แก่กับพวกเรา ทำไมจักรวาลถึงต้องให้น้องมีความสุขกับเราได้แค่2เดือนเอง วันถัดมาผมเดินไปหาหลุมศพน้องตอนเช้า ไปคุยกับน้องทั้งน้ำตา หลังจากวันนั้นบ้านเงียบมากเลย ไม่มีน้องวิ่งเล่นหรือดิ้นบนที่โปรดเช่นผ้าเช็ดเท้าหน้าบันไดแล้ว มันเป็นความรู้สึกจมดิ่งที่จะต้องตระหนักว่านี่คือสถานะความเป็นจริงที่จะติดอยู่กับผมไปตลอดกาล หลังจากนี้ผมจะไม่มีน้องแล้ว และผมจะไม่มีวันได้น้องกลับมา มันเป็นความถาวรที่ผมเปลี่ยนไม่ได้ ผ่านมาเดือนนึงแล้วผมยังคิดถึงน้องทุกวันอยู่เลย บางทีผมก็หันหน้าไปมองบนพื้นบ้าง จินตนาการว่าน้องยังนั่งอยู่ข้างๆ ช่วงแรกๆความคิดถึงน้องยิ่งกระทบผมหนักเลย เช่นนอนไม่หลับเพราะว่าคิดถึงน้อง ผมได้เรียนรู้แล้วว่าการต้องมีภาระทางอารมณ์ตอนจะนอนมันเป็นยังไง ผมได้สูญเสียความสามารถที่จะได้นอนหลับแบบไม่ต้องมีอะไรคาใจไปแล้ว ผมดูภาพดูคลิปน้องทุกวัน เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายมาเยอะขนาดนั้น เพราะไม่รู้จริงๆว่าอะไรแบบนี้จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะวิดีโอซึ่งผมมีแค่2คลิปเอง ผมเปิดวิดีโอเหล่านี้ตอนอยากได้ยินเสียงน้อง เอาตรงๆ หลังจากทั้งหมดที่เกิดขึ้น การย้อนไปดูภาพเหล่านี้ก็ทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดมากเหมือนกัน เพราะว่าบางภาพถ่ายไว้เมื่อวันก่อนน้องจากพวกเราไปเอง ใครจะไปนึกว่าตอนนั้นน้องจะมีเวลาเหลือเพียงแค่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงเอง พวกเราเดาว่างูมันมาตรงนั้นได้ เพราะว่าบ้านเรามันถูกสร้างมานานแล้ว หมายความว่าดินข้างล่างมีเวลาทรุดลงไป ทำให้เกิดช่องว่าง ทำให้งูเลื้อยผ่านได้ เป็นไปได้ด้วยว่างูมันอาจจะมาจากที่ดินข้างบ้านที่ก่อนหน้านี้เป็นป่ารกๆที่เพิ่งถูกเคลียร์ไปไม่นาน งูมันอาจจะหนีมาจากตรงนั้นก็ได้ คือผมก็ยอมรับนะว่านานมากๆทีนึงบ้านเราจะมีปัญหางู แต่ปกติมันจะเกิดขึ้นตรงอีกฝั่งของบ้าน พอมีตัวหนึ่งก็เรียกเจ้าหน้าที่มาจับ แต่ว่าไอ้แบบที่เกิดขึ้นเป๊ะๆเลย พวกเราไม่มีวันคาดถึงจริงๆ เพราะเราไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีรู และทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก พ่อเดินออกไปแค่แป๊บเดียวเอง บางทีผมก็คิดนะว่าให้น้องไปไวๆแบบที่เกิดขึ้นอ่ะอาจจะดีสุดแล้วไหม จะได้ไม่ต้องทรมานนาน เพราะว่างูมันรัดน้องแรงมาก จนอึออกเลย เป็นไปได้ว่าน้องอาจจะกระดูกแตกหมดแล้ว ถ้าให้เลือกระหว่างให้น้องไปไวๆแบบไม่ต้องทรมาน กับช่วยน้องมาได้ แต่ว่าต้องประทังชีวิตน้องไว้แบบเจ็บปวด ผมก็เลือกอันแรกนะ บางทีผมก็จินตนาการสิ่งที่น้องรู้สึกตอนวาระสุดท้าย และมันก็ทำให้ผมกลัวมากเช่นกัน เช่น ความรู้สึกกระดูกแตก หายใจไม่ออก หรือว่าน้องคิดอะไรอยู่ตอนก่อนจากไป อาจจะคิดถึงพวกเราก็ได้ ผมอยากคิดนะครับว่าพวกเราได้มอบชีวิตที่ดีที่สุดให้กับน้องแล้ว ชีวิตที่เขาคงไม่ได้ถ้าต้องไปอยู่คนเดียวบนข้างถนน ถึงแม้ว่ามันจะสั้นมากๆก็ตาม ผมไม่โมโหน้องนะ ที่เข้ามาในชีวิตพวกเราทำให้สุดท้ายต้องเสียใจ เพราะว่าเขาทำสิ่งที่ต้องทำเพื่อเอาชีวิตรอด จักรวาลนี้มันโหดร้ายจริงๆ น้องอุตส่าห์โชคดีมาก เจอบ้านที่ดี ทำไมน้องต้องเสียมันไปไวขนาดนั้นด้วย ผมอยากเห็นน้องได้โตและแก่ไปกับพวกเรา น้องยังเด็กอยู่เลย ผมยังจำได้อยู่เลย ตอนที่บางทีน้องเดินชิดขาเอาตัวลูบพวกเรา จากที่ผมอ่านมารู้สึกว่ามันเป็นการมาร์กว่ามนุษย์เหล่านี้เป็นของผม ผมว่าน้องก็รักพวกเรามากๆเหมือนกัน การสูญเสียน้องมันทำให้ผมต้องเผชิญกับอารมณ์ใหม่ที่ผมไม่เคยรู้สึกมาก่อน ซึ่งก็คือความเศร้าจากการสูญเสีย มันเป็นความรู้สึกที่ช้ำใจมากๆจริงๆ แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทุกคน ความรู้สึกที่เอาแต่คิดว่าสมมุติถ้าสถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมล่ะ น้องจะยังคงอยู่กับพวกเราไหม สมมุติถ้างูมันไม่อยู่ตรงนั้นตอนนั้น ชีวิตผมจะเป็นยังไง คือผมก็ตระหนักแหละว่าการที่เสียน้องไปมันไม่ใช่ความผิดพวกเรา เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่ามันมีรูตรงนั้น แต่มันก็ช้ำใจอยู่ดี บางทีจักรวาลมันสุ่มเหตุการณ์มาได้อย่างโหดร้ายจริงๆ ตอนนี้ทางบ้านได้ตัดสินใจรีโนเวทรอบบ้านแล้ว ให้คนมาขุดดินและเทปูนอุดช่องว่างรอบใต้บ้าน และได้เปลี่ยนพื้นดินจากหญ้ากับกรวดไปเป็นปูนกับไม้เทียมแล้ว ถึงแพงมากก็ทำ เรื่องแบบนี้มันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีก สิ่งสุดท้ายที่ผมยังคงทำให้น้องตอนนี้ได้ก็คือการไม่ลืมน้อง จะได้ไม่ต้องเสียน้องไปเป็นครั้งที่สอง ขอบคุณนะครับที่รับฟังและช่วยผมจดจำน้องไว้ น้องจะได้อยู่ตลอดไป ผมคิดถึงหลงนะครับ